แปลกเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทั้งหลายเขาเลี้ยงงัวกลางเว็นเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ำมาทำเป็นมาเลี้ยงวัวเนาะ เฮ็ดไปตัวทีตัวแดน ตอนกลางเว็นบ่ค่อยมีเวลาครับ มันฮ้อนพร้อม นี่ครับ งัวก็งามๆ ครับ งัวตัวใดก็มีแต่ตัวสวยๆ ครับ ดูนะครับเพื่อนๆ กำลังอ้วนครับตัวนี้ กำลังมีเนื้อมีหนัง ผมจะล่ามกินตอนกลางคืนครับ บ๊อบบี้ แบบนี้นะครับ อยู่บ้านเฮาครับ มีความสุขดีครับ ส่ำนี้กะ คือบ่อยากดิ้นรนหยังหลายครับ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ทำแบบพออยู่พอกินนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปจูงกินหญ้าจักหน่อยตัวนี้ ขุนจักหน่อยครับ เพื่อมันงามๆ ก่อน ก็จะทำเหมือนพ่อพันธุ์นะครับ วัวตัวผู้ นี่สองตัวนี่กะ หน้าผมก็ติดหลอดไฟแจ้งหมดคืนครับ ไฟอันนี้ สั่งมาจากในเน็ตแหละครับ หลอดไฟสปอตไลท์ฮะ คุ้ม คอกหนึ่งสองแม่ลูกครับตัวนี้ แม่มันจ่อยๆ แม่มัน เดี๋ยวจะเกี่ยวหญ้าให้กินครับ เกี่ยวก็ยามคืนนี้แหละ คริสต์มาส หิวไหมลูก ว่าจะพุแทงเข่า มันยังน้อยอยู่ครับเพื่อนๆ เพิ่งได้ 6-7 เดือนนึง งัวตัวนี้ ที่จริงหญ้าก็ดกดกเลยนี่ เบิ่งได้ครับเพื่อนๆ หญ้าหลายครับ แต่ว่าบ่มีเวลาให้ครับ กินอย่างแซ่บเลยครับ เดี๋ยวสิเกี่ยวหญ้าให้ซุมนะ พวกซุมนะเปิดคอกหญ้า คอกเพิ่นปิดประตูอย่างแน่นหนาเกินครับ ทั้งมัดเซอะทั้งเตาะเหล็กเซอะ ก็เลยบ่อยากเอาออกมาล่ามคือตัวนี้ ว่าสิเฮ็ดประตูใหม่อยู่ พุ้นละ วันหยุดพุ้นนะครับ วันว่างๆ พุ้นละ ตัวนี้เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ เบิ่งหญ้าเนี่ย หญ้าดกครับ หญ้าแบบงัวมักครับ หญ้าแบบนี้ฮะ ดูนะฮะ วัวชอบเลยครับ มันไม่ขิวครับ หญ้าแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อนครับ เพื่อสองไม่รู้ สามตัวนะครับ ที่ขังไว้ในคอกอยู่ตอนนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ